สวัสดีค่ะ เริ่มต้นอาทิตย์ใหม่กันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้เนี่ยในอาทิตย์นี้เนี่ยพวกคุณจะเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Five of Swords ชาวธาตุลมนะคะ ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญา แล้วก็การมีปัญหามีปากเสียงกับคนรอบข้างเจ้านาย ผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมีการกล่าวว่าตักเตือนกันบ้างเล็กน้อยในอาทิตย์นี้นะคะ ชาวราศีเมษธาตุไฟเด่นนะคะ5ดาบ5ไม้เท้าต้องระวังเรื่องความขัดแย้งการมีปากเสียงกับคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานเจ้านายหรือผู้ใหญ่จริงๆค่ะเนาะไพ่ก็อยากจะออกมาเตือน The Star The World นะคะ ชาวราศีกุมชาววันเสาร์เนาะแต่ทุกอย่างก็จะสามารถเคลียร์กันได้นะคะ สามารถพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ในท้ายที่สุดแล้วนะ Knight of Cup อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อย ถ้ายังไงก็ไปพบแพทย์บ้างก็ดีนะคะ ในช่วงนี้ The Emperor The World 6ถ้วย งานเกี่ยวกับการเดินทางการค้าระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาที่เคยดีลไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้การตอบรับเซ็นสัญญากันนะคะ และอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวหรือไปทำงานไปต่างประเทศ ได้พบปะกับชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยก็ได้นะคะ ในอาทิตย์นี้ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ใครที่มีคู่แล้วก็ระวังเรื่องปากเสียงกันไว้ด้วยนะ พยายามนิ่งเข้าไว้นะคะ อย่าพยายามมีปากมีเสียงจนทำให้เกิดอารมณ์กัน จะทำให้เรื่องราวบานปลายนะ ส่วนใครที่ยังรอคนเก่ารักครั้งเก่าหรือรอความรักอยู่เนี่ย มีโอกาสจะได้เจอความรักเก่า เพื่อนเก่าในอดีต คนรักคนคุยเก่า จะมีเกณฑ์การติดต่อกลับมาภายในอาทิตย์นี้ค่ะ ดูแล้วส่วนใหญ่ปัญหาภายในอาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นความเห็นที่ไม่ลงตัวนะคะ ทั้งเกี่ยวกับคนรอบข้าง เจ้านายผู้ใหญ่แล้วก็เรื่องงาน และก็คู่ครองคนรักคนรอบข้างยังไงก็ระวังไว้ด้วยนะ พยายามใช้ความนิ่งแล้วก็ใช้สติในการพูดคุยกันนะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แล้วขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ